ที่โรงเรียนเจไดยังให้แต่งธีมคริสต์มาสเหมือนเดิมนะคะ ส่วนเจไดนั้นหรอ ขอใส่ชุดกีฬาเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้เข้าพวกกับเขาเลย แม่ส่งเจไดเสร็จวันนี้แม่ก็เดินทางเข้าออฟฟิศค่ะ วันนี้ถนนโล่งมาก อากาศก็ดีมาก วันนี้ช่วงเที่ยงแม่กับเพื่อน แล้วก็หัวหน้ามากินอาหารญี่ปุ่นกัน เมื่อวานแม่เพิ่งกินปลาแซลมอนวันนี้กินอีกแล้วจ้า ไม่เป็นไรยังกินได้ยังกินได้ นานๆจะได้มากินร้านนี้นะคะ แล้วคนค่อนข้างเยอะมาก พอเที่ยงมาคือคนเต็มหน้าร้านแล้วก็มีคนนั่งรอเยอะมากจริงๆ โชคดีที่เรามาไว ได้ที่นั่งแล้วก็สั่งอาหารได้เร็วมาก จะบอกว่าย่านนี้ก็คืออร่อยสุดแล้วค่ะ ไม่ได้กินแค่ปลาแซลมอนนะคะ สั่งอาหารกันมาเต็มโต๊ะเลย จริง ๆ มีเยอะกว่านี้แต่ถ่ายไม่ทัน รีบกินซะหน่อย ตบท้ายด้วยขนมหวานจ้า แม่ก็ไม่พลาดจะกินเหมือนเดิม แล้วพอเรากินข้าวเสร็จเราก็ไปต่อเลยจ้า หัวหน้าเลี้ยง กาแฟอาราบิก้า ไปจ้าดูสิทางเข้าก็หรูหราจริง ๆ อยู่ตึกเราเอง แล้วเราก็เดินมาขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น ห้าสิบสาม คือสูงมาก จะบอกว่าลิฟต์ที่ขึ้นไปก็หรูหราจ้า ดูสิอ่ะทุกคนไม่นั่งแม่นั่งเองค่ะ นี่ก็ถึงแล้ว โอ้โห ดูสิคะโทนสี